ดีนะมันจะทุกท่านกันด้วยนะครับ
ส่งปีเข้าข้างในแม่นกันด้วยครับ
วันนี้เราจะมาเล่นเกม Minecraft นะครับ
เปิดออกไปด้านซ้าย หนึ่งชิงเหลี่ยมได้ครับอาเลียนนัน
ซึ่งผมจะมาเล่นเอาชีวิตรอดใหม่นะครับ
ยังไม่ผ่าน สารัตครับ
สรัตมาดักแล้วก็สกิดบอลคืนกลับไปที่ทิซองโดนะครับ
เฮ้ย
สรัตอีกครั้งหนึ่ง
เจออันนี้ด้วยครับ
เสือโรดไปอยู่ด้านข้างแทนตำแหน่งของมงคลเลยนะครับคืนเบาอีกแล้ว
เดี๋ยวเราไปหา
คือ
ทรายอยู่
ประสบการณ์เรื่องของประสบการณ์นะครับ ยังดักเอาไว้ได้แล้วบอลไซด์ง่ายยังไซด์เข้าข้าง
ทุบทุบ
กรวิทย์นะครับเราเข้าจังหวะนี้โอ้โหเข้าพรวดครับ ชุ่ม ปทุมนะครับทุ่มเข้า พรวดครับ นี่ครับ เราสกัดนะครับปทุมชิวทอง
เพื่อ
ยังพันที่ มืออยู่นะครับเจ็บคือ นี่ครับ มาแล้วเราแต่ลูก
สร้างเดี๋ยวเราจะไปสร้างบ้าน
จุดแข็งของเขาทั้งสิ้นนะครับฟรีคิกก็ใช่นะครับเตะมุม
เอ้ย แล้วก็สร้าง
แล้วก็สวนกลับนะครับจังหวะโต้กลับ
สร้างสครับเลย เอื้อ
ฟรีคิกนะครับมีอาริยัตนันที่คอยเปิดลูกเตะมุมเลยนะครับ ลูกฟรีคิก ศิโรจน์มายืนอยู่ที่กำแพงด้วยนะครับ
อือฮึ อ่ะ
ปทุมบอกว่าไม่ได้ทำอะไรนะครับ
ครับ ชึบ ชึบ
มีขู่ว่าเข้ามาเชื่อใจใบเหลืองครับมาหนิง
ตั้ง
มุสลิมจากจีน เท้าซ้ายอาเลียนนันครับยิง ปัดได้ครับโอ้โห ยิงถือว่าแม่นมากครับ
ปัดไว้ได้ครับ
ข้ามกำแพงครับ
ออกแน่ๆครับแต่ว่า ของกวินครับเซฟอีกแล้ว อายุยี่สิบสองปีนะครับอาลีอัตมา ยิงเข้ากรอบมาที่เสาเลยนะครับบอลนี้พุ่งเข้าหาเลยครับดูครับตัดให้เห็นการเซฟของกวินนะครับ
เตะมุมของ
เดี๋ยวเราไปหาหินกันดีกว่าครับ
รักนะครับ ลูกโด่งมง มีน้ำหนักกวินรับสบายครับ
นี่มา
แต่ว่ายังออกบอลไม่เร็วบอลเร็วไม่ได้เพราะเรา รับกันหมดครับ ถอยลงไปรับกันหมด ที่ยุกรรม
สกัดเอาไว้ได้ครับทิสซองโด
ปึ๊บ
ส่วนใหญ่ก็จะคุมทีมเล็กด้วยวอร์ดี้ชนะชีโค้ชของอิรัก
คืนกลับไปครับให้ดูครับ ซ้ายยังไม่เปิดหลุดเข้ามาเอ้า ไปบอลหมุนไปแคนนอนนะครับ
ไปดีกว่า
โดยผู้เล่นทีมไทยออกเราเตะมุมอีกแล้วครับ
นี่ฮะ เรา ขวด ทุก
เป็นอาเลียสนันนะครับครับที่เล่นอยู่ในอิตาลีกับอูดิเนเซ่นะครับแล้วก็กับอาเลียสนัน
เตาเผา โอเค
มงแลบบอลไม่อยู่ครับ
ชื่อ
ยังได้อยู่เปิดย้อนเข้าไปสาดลูกย้อยๆล้ำหน้า
โอเค ก็ ก็สมัครประมาณนี้นะ
ดูจังหวะอีกครั้งหนึ่งนะครับ ธีรศิลป์ลงไปช่วยนะครับผม เพราะว่าโทประกบอาร่าครับ
โมทาร่า
ตก
อยู่ข้างหลังครับก็ล้ำหน้าไป
โอเค เดี๋ยวเราไปหาถ้ำกัน คือกระโดดลงดู
ลงมา สิบนาทีแล้วนะครับ สำหรับปทุมชูทอง
อืม
ขึ้นทางซ้ายบ่อยนะครับที่ปีพงศ์ได้วิเคราะห์ในตอนแข่งนะครับว่าเขาเร็วนะครับแบ็กซ้ายกับปีกซ้ายนะครับอาลีนันแล้วก็ดูก็เบอร์สิบห้านะครับ
แล้วก็ประกอบกับ
ไม่รู้
ที่ซองโดนี่ขึ้นแล้วกลับมาไม่ค่อยทันครับ
ดูทุ่มไกลครับ ทุ่มใกล้ครับ เปิดแทลบ ตรงนี้ตัดไปได้ครับ
โอเค
คนมีบทบาทเยอะที่สุดก็เป็นกวินเนี่ยแหละครับ
ไปหาเหมือง กันดีกว่า
สารัตวางยาวดูบ้างครับ ไปริมเส้น มาครับทุ่มกินแดนครับ
เอ้ยหมู่บ้าน นี่ไงหมู่บ้าน
หนักเกือบจะขาดเหมือนกันนะครับมาที่กรวิทย์ ธีรทรรออยู่ครับ ให้ ชิงสวยครับธีรทร จังหวะนี้อ่านดีครับ
ไม่มีอะไร
แต่ชิงกลับมาที่ยาซีน ธีรทรดักไว้ได้นะครับชนาทิพย์ เปลี่ยนไปทางขวานู่นเลยครับมงแม่จังหวะสอง
อืมโอเค ก็ถ่ายนะครับ
อาริยนัน คืนให้กับดูกัม เล่นกันสองคนนะครับอาริยนัน อุ้ยแม่ดีว่าเราดักไว้ได้ก่อนนะครับ ที่ซองโด ปกเกล้า อืมให้จังหวะนี้ น้ำหนักเกินไปนะครับห้านาทีสุดท้ายของครึ่งแรกครับ ยักษ์ อาเมดต้องเตะทิ้งขึ้นมาเตะขึ้นมามีคนเดียวครับ ชิงจังหวะมงได้ ยังไม่ออกครับ ธีรทร ถึงกลับไปนะครับที่ปทุม
อืม
แนวรุกตั้งแต่ตรงกลางถึงข้างหน้าของเรานี่ยังไม่มีโอกาสเลยนะครับได้มีส่วนกับเกมน้อยมาก
ไม่ใช่
ต้องลง
มาเหล็กเลยครับไม่ใช่
เอาบอลครับที่ต้องมาไล่ไล่ทั้งหน้าไล่ทั้งตรงกลางนะครับแต่ว่าไม่ได้บอล
เห็น อย่าง
ครับช่วยกันดี เดี๋ยวที่เจ็บบอลไปหยุดให้เราทำเร็วไม่ได้
โอเคครับทดก่อน
คือพอแย่งกลับมาได้เราก็ไม่สามารถจะทำเร็วได้ครับบอลคืนหลัง
แล้วกัน นี่ครับเหล็กนะครับ
แต่นี้ต้องปรับกันนะครับ
เอาได้เหล็กแล้ว
ต้องมีการปรับ
สารัตเปิดจังหวะนี้ โอ้ยังได้อยู่นะครับปทุม ตั้งเกมที่สารัตนะครับ ยักษ์ก็เล่นสบายครับนำสองศูนย์ก็เอาลงไปในแดนตัวเอง
เฮ้ย โอ้โห
มีจังหวะอาจจะไล่ข้างบนบ้างนะ
กล้าวครับให้มาธีรทร
แล้วก็
ก็ปิดทางที่เราจะทำเกมบุกนะครับนะครับบีบให้เราต้องบอลเอาคืนกลับหลัง
ไปดู
ครับมีซากนี่มาไล่ชนาธิปอยู่นะครับ
คืออือหือ
โอ้ โหเรารอจังหวะเราพลาดนี่ครับเขาเร็วเลยนะครับ พอเขาเราพลาดนี่เขาเร็วขึ้นมาดูครับตรงกลางอย่างน้อยสามสี่คนครับเราไหลให้แล้ว
ตัน
ล็อกอีกทีหนึ่งโอ้นี่จะหลอกอีกทีหนึ่งครับ
อ้าว ใจคอครับ
จังหวะแรกนั้นเขาเห็นว่าเปิดไปติดแน่ครับ เหลือ พื้นที่สุดท้ายจริงๆนะครับดู
มาเร็วครับมีอาร่าครับตรงนี้สามหนึ่งสารัตสามหนึ่งครับโอ้โหให้มาดูคอนนะครับแบ็กซ้ายดูครับยิงจังหวะหลอกลูกยังไม่ออกครับ เปิดมาแม่ติด หัวเข่าก็วินนะครับ คือก็เขาแคบแล้วตรงนั้นนะครับ แม่เร็วจริงๆครับคือพลาดเมื่อไหร่นี่โจมตีทันทีครับเขาใช้จังหวะได้ค่อนข้างแม่นยำ
เราไปหมู่บ้านเอ็มพีกัน
คือเร็ว แต่ความแตกต่างของเราก็แย่งบอลได้เขาพลาดเราทำเร็วแบบเขาไม่ได้ครับ
กลับมาเป็น
ต้องปรับกัน
กลับมาเป็นยาซีนเตะครั้งครับครั้งนี้ครับเพราะว่า อาริยนานเตะมุมแล้วก็เจอกันด้วย
มากันเลย
อีกแล้วครับมงตกพื้นเอ้ายิงอุ้ยติดบล็อกครับแม่เสาสอง ชนะทิพย์ โดนกระแทกนิดนึงครับ ไหนทุ่มครับ
อยู่เยอะ โอ้ยเยอะดี
ก็แมตช์ที่มาเยือนไทยนี่นำสองศูนย์นะครับ
สวัสดีครับคุณลุงแซนด์วิช
ดูได้แต่ว่านะครับชุดกับชุดนี้นะครับ
เออสวัสดี
เตะมุมเจ็ดครั้งนะครับหลัก
แกมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
ชุดนี้อิรักนี่น่าจะอยู่ได้นานด้วยนะครับเพราะอายุน้อยนะครับ ผู้เล่น
ใหญ่น้อยครับที่เล่นรอบเรื่องรอบสองมีปัญหาในทีมด้วยครับมีความขัดแย้งเกิดขึ้น โค้ชมีครอบครัว ยิงไก
บอลไปครับ แบบกล้าวมา ทำลายจังหวะนะครับ
ไม่ถึง
ธีรทร เขาไม่ไล่ในแดนหน้านะครับนี่
รอดักอยู่ครับ
นะครับคุณ
ยาว
ทำอะไรบนนั้นครับ
โยกมาจังหวะสอง บอลหลุดของ
โอเคเดี๋ยว
บุรีรัมย์นะครับ
เข้าไปดูบ้านเราแล้วกัน
เสมอ เป็นฟาวล์ครับ
เออว่ามีของอะไรให้
วัดก็แทบจะไม่เกี่ยวแล้วจังหวะการพลิก มาอยู่ที่
โอ้โหดาบเหล็ก
แล้วนะครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก สวัสดีครับ
ยาว
ลุงแซนด์วิช
ต้องสื่อสารให้ดีครับ รอ นี่ครับปล่อยให้กวิน
ลุงแซนด์วิชมาทำอะไรที่นี่นะครับ
ทดเยอะหน่อยนะครับเพราะเกมอยู่ในในช่วง แรกของ แฟนบอล
มันเยอะจัง
ดี
โอเคครับเดี๋ยวเรามัน
เดวิด ถึงครับ
ขอลอง
ตัวตัวทั้งทีมเวิร์กนะครับเร็ว
เอื้อ แก แกอย่าทำฉันฉันไป
ก่อน หัวทะลุ
เอื้อ กระโดดลงไปฟัน
หนักแล้วนะครับ พักครึ่งเวลาของ
โล
หรือเปล่า หรือเปล่าฮะ
รักครับเดินไปทางขวาให้คริสซองโด กล้าไปประคอง ครับใช้ความเร็วความแข็งแรง บอลออกครับเลี้ยงออกไปเลยครับ
งั้นครับกลับไปดูผีก่อน
ดีครับสกัดได้
โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็
สามนาทีนะครับเมื่อ
เพียงเท่านี้นะครับ
ทดออก ถึงได้เล่นต่อ
สำหรับวันนี้สวัสดีครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ นะครับนะครับ
ไม่ชนครับ
กด subscribe นะครับ
ตัวรอดได้ครับเตียทร
ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องกดเลยครับสำหรับวันนี้ก็ตัวลาก่อนครับ